พาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่จังหวัดนครสวรรค์ครับเขามีงานเที่ยวสไตล์นวัดวิถีนะฮะพาคุณผู้ชมไปดูวิถีคนทำตาลไปดูตำนานพญาด่างเกยชัยแล้วก็ไปดูเมนูตาลรสเด็ดกันครับ ทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นะครับนางสาวชุติพรเสชังครับเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมท่องเที่ยวชุมชนคนทำตาลบ้านพญาด่างเกยชัยนะครับโดยการท่องเที่ยวครั้งนี้เนี่ยอยู่ในโครงการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและธรรมชาติแห่งความสุขกิจกรรมหลักก็คือเรื่องของการส่งเสริมการตลาดและก็การประชาสัมพันธ์ในพื้นที่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะครับมีกิจกรรมที่มีส่วนร่วมของนักท่องเที่ยวอย่างเช่นการสาธิตการทำน้ำตาลโตนดการทำน้ำตาลปึกขนมตาลไอศครีมตาลโตนดตาลลอยแก้วจาวตาลเชื่อมนะครับการนวดตาลชมวิวทุ่งตาลที่สวยที่สุดในปัตตภีเขาบอกแบบนั้นนะฮะน่าจะเยอะน่าจะเยอะนะฮะแล้วก็ไปดู
อืม <chuckles> ค่ะ <chuckles>
วิถีชีวิตคนเก็บตาลชมการปีนตาลผาดโผนชมการแสดงระบำตาลนะฮะแล้วก็มีกิจกรรมไหว้พระบรมธาตุเกยชัยหลวงพ่อทองอยู่ฟังเรื่องเล่าตำนานพญาด่างเกยชัย
ทางนี้นะคะก็ได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกด้วย
นี่ฮะ
รวมไปถึงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อที่จะสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจให้กับกลุ่มเศรษฐกิจฐานรากนะคะ รวมไปถึงผู้ประกอบการในพื้นที่ นอกจากนี้ค่ะก็ยังได้มีการจัดกิจกรรมเชิญเที่ยวนะคะสไตล์นวัดวิถีกับวิถีคนทำตาลตำนานพญาด่างเกยชัย เลิศรสเมนูตาล เดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้นะคะ ที่บ้านปากคลองตำบลเกยชัย อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ ไปได้ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์และพิเศษไปกว่านั้นค่ะ ในช่วงวันวาเลนไทน์นะคะ 14 กุมภาพันธ์ เฉพาะเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เขาบอกว่ามาเที่ยวคนเดียวเนี่ย มาเดี่ยวๆเลยเนี่ย คิด 199 บาทต่อ 1 ท่าน หากมาพร้อมครอบครัวจะอยู่ที่ 499 บาทต่อ 3 ท่าน ซึ่งก็จะมีกิจกรรมที่ทำให้คุณเนี่ยเพลิดเพลินอย่างมากมายนะคะ ใครที่สนใจไม่ว่าจะไปคนเดียวหรือว่าจะไปเป็นครอบครัวนะคะ สามารถไปได้ที่คนชงตาลติดต่อคุณพรพิมลค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ 085725 109 ค่ะ
โอ้น่าสนใจนะฮะก็เป็นพื้นที่ที่มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจอยู่แล้วแล้วก็ยังมีวิถีชีวิตที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการปลูกต้นตาลเนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีวิถีชีวิตที่เชื่อมโยงนะฮะมีปีนตาลผาดโผนด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ มีวิญญาณผาดโผนแล้ว
ปีนธรรมดานี่ผมว่าก็หวาดเสียวอยู่แล้วนะเพราะว่าต้นตาลสูงอยู่แล้ว
ก็สูงอยู่แล้ว ค่ะ
มีผาดโผนด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นสีสันแล้วก็ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เขามีความชำนาญอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมอย่างที่บอกว่าไปริมชิมรสเมนูตาลหลากหลายเลยสารพัดเลยนะคะ อย่างที่คุณเจตพูดมาและที่สำคัญไปชมวิวทิวทัศน์ของต้นตาลที่สวยที่สุดในปัตตภี
ครับ ปัตตภีเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ที่สำคัญกว่านั้นคือผมเคยได้ยินมานานแล้วด่างเกยชัยอยากรู้ว่าประวัติของ
จระเข้ ค่ะ
เจ้าด่างเกยชัยนี่เป็นยังไงต้องไปฟังที่นี่นะฮะ
ต้องไปค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เฉพาะเดือนกุมภาพันธ์มีแพ็กเกจสำหรับคนที่จะไปคนเดียว ไปเป็นคู่หรือว่าไปเป็นครอบครัวก็สามารถติดต่อไปได้นะคะ